วันนี้มาในสีชมพูโทนยาคารามาย
ชมพูไม่ใช่ชมพูธรรมดานะคะ
เป็นชมพูอะไรคะ
Shocking pink
ช็อกกิ้งเฉยๆ
ก็มองอีกทีไม่ใช่ shocking pink นะคะ
เป็นอะไรคะ
กลีบบัวลอยค่ะ
เขาบอกแต่ชมพูนะคะ เพราะว่านางงามดูคล้ายคุณชมพูฟรุตตี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ match กันลงตัวมากเลยนะคะนะ ใช้หยกด้วยเหรอคะ ตายแล้วดิฉันคิดว่ามรกตที่ไหนได้ ใช้หยก MK มีหยก MK ตัดชุด ที่ขามีปานด้วยนะคะ
ปรบมือต้อนรับมิสเนปาลค่ะ
เดินแอนได้อีกค่ะ แอนได้อีกค่ะ เลิศ ไปให้ได้ตลอดทางนะคะ เออ